สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหม พบกับท่านผู้ชมค่ำคืนวันนี้ 12 กรกฎาคม 2564 ครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่มาคุยก่อนนอน ช่วงนี้ช่องตองพรพรหมจะมาชวนท่านผู้ชมที่นอนดึกทุกท่าน มาพูดมาคุยกันมาคอมเมนต์กันก่อนนอน เรื่อยนะครับช่วงนี้เพราะว่ากลางวันไม่ค่อยมีเวลา ที่จะติดตามข่าวสารมาทำคลิป ก็ค่ำก่อน ก็รวบรวมรายละเอียด ที่เกี่ยวข้องนะครับ เราก็ไม่ได้เสนอไปทุกเรื่องนะครับข่าวสาร เรื่องใดที่พี่น้องประชาชนดูจากสื่อกระแสหลักดู ข่าวทั่วไปรับทราบแล้วก็ ไม่เอามาเสนอ ไม่เอามาคุย ยกตัวอย่างวันนี้ 12 กรกฎาคมเนี่ยเขาก็มีการประชุมคณะกรรมการ ควบคุมโรคติดต่อแห่งชาตินะครับเขาก็มีการปรับเรื่องวัคซีนกันอันนั้นเราก็ไม่คุยเพราะว่าพี่น้องประชาชนน่าจะดูข่าวรู้แล้ว เมื่อก่อนนี้มีการฉีดวัคซีนซิโนแวค2เข็ม ต่อมาวัคซีนซิโนแวคนี่2เข็มเนี่ยมีประชาชนไม่นิยม เขาดูสื่อต่างๆก็ คิดว่าซิโนแวคเนี่ยไม่ work ไม่ทำให้มีภูมิคุ้มกัน วันนี้คณะกรรมการควบคุม โรคติดต่อแห่งชาติก็บอกปรับแผนการฉีดวัคซีน มีมติออกมาประชุมกันมีมติ ให้ฉีดซิโนแวคเข็ม1แล้วก็เข็มที่2นี่ไปฉีดแอสตราเซเนกามันจะ เพิ่มประสิทธิภาพในการ ป้องกันโรคได้เขาบอกนะเข็ม1กับเข็ม2ห่างกัน 3-4 สัปดาห์เนี่ยเข็ม1ฉีดซิโนแวคเข็ม2ให้ฉีดแอสตราเซเนกาเขาจะ นี่คือวิธีการฉีดวัคซีนมติคณะกรรมการ ควบคุมโรคติดต่อเขาบอกอย่างนั้นนะครับเรื่องวัคซีนอันนี้พี่น้องก็รู้แล้วนะ ส่วนบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าฉีดซิโนแวคมาแล้ว2เข็ม ก็จะฉีดแอสตราเซเนกาเป็นการกระตุ้นหรือว่า booster ให้ booster ภูมิคุ้มกันนะให้เกิดขึ้นหรือว่ากระตุ้น แอสตราเซเนกาอีก1เข็ม โดย เอา รายละเอียดพี่น้องฟังไปแล้วจากข่าว ส่วนสถิติคนที่ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ยังไง ก็มันเป็นข่าวที่ ฟังแล้วไม่สบายหู อยู่แล้ว 8,000 9,000 9,000 มาติดต่อกัน3วันวันนี้ 8,000 กว่าครับเอาแต่ที่น่าสนใจ มันก็อยู่ตรงนี้ เรื่องเยียวยา วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีไม่ใช่ประชุมคณะรัฐมนตรีขออภัย ประชุมทีมเศรษฐกิจ มีนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธาน การประชุมเนี่ยประชุมผ่าน video conference เขาบอกว่าประชุมกันช่วงบ่าย 3เศษบ่าย 3 ครึ่งหรือเปล่านะ หลังประชุมนักข่าวไปรอทำข่าวไม่ได้ข่าวเลยครับ ไม่ได้ข่าวเพราะว่าเขาปิดข่าวหลังประชุม ก็มีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็แจ้งทางไลน์ให้กับนักข่าวที่ไปรอทำข่าวให้ทราบว่าประชุมเสร็จแล้ว และจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.รอฟังแถลงหลังประชุมครม.ไปเลยนักข่าวพากันจ่อยกลับบ้านไม่มีใครได้ข่าว นะครับ ก็ สรุป สำนักข่าวต่างๆก็ไปลงข่าวแล้วว่าไม่มีการเปิดเผยรอฟังคณะรัฐมนตรีประชุมพรุ่งนี้และแถลงครั้งเดียวไปเลยก็ออกข่าวตรงกันอย่างนี้ในส่วนของแวดวงข่าวจริงนะครับ ผู้สื่อข่าวต่างๆสื่อมวลชนต่างๆที่เขาทำข่าวไปตามระบบ สื่อกระแสหลักทำนองนี้สื่อมวลชน ส่วนสื่อออนไลน์โซเชียลต่างๆสุดแท้แต่จะพูดไปอันนั้นไม่จริง บางคนก็ว่าได้เท่านั้นเท่านี้ เตรียมเคาะพรุ่งนี้13 กรกฎาคมเคาะกี่บาทไม่รู้เข้าผ่านทางไหนได้ยังไงว่าไปอันนั้นไม่ใช่ครับเพราะว่าข่าวจริงเนี่ยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเขาแจ้งทางไลน์ไปยังสื่อมวลชนทุกแขนงแล้วว่าใครที่มารอทำข่าวนะ รอฟัง หลังประชุมครม.แถลงครั้งเดียวเขาบอก โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแจ้งทางไลน์ไปยังผู้สื่อข่าวหมดแล้ว นะครับ เอาละครับเราคุยกันคืนนี้ก็คุยกันประเด็นนี้แหละ ประเด็นที่ ก่อนหน้านี้นี่ถ้ามีการประชุมทีมเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยพอประชุมเสร็จมัก จะปล่อยข่าวออกมาก่อน มารอบนี้มาแปลกไม่ปล่อยข่าว ตอนนี้รัฐบาลคิดอะไรอยู่ไม่มีใครเดาออกขนาดนักข่าวที่วิเคราะห์ข่าวเก่งๆยังไม่กล้าเดาเลยครับ ยังไม่กล้าเดาเลยว่าพรุ่งนี้ประชุมครม.นี่ ทีมเศรษฐกิจที่ถกกันวันนี้เรื่องเยียวยานี่ นักข่าวที่เก่งที่วิเคราะห์ข่าวเก่งที่สุดไม่กล้าวิเคราะห์ว่าตกลงพรุ่งนี้นี่ เมื่อเข้าที่ประชุมครม.นี่จะเยียวยาเพียง10จังหวัดที่ล็อกดาวน์เคอร์ฟิวนี้ใช่ไหม หรือว่าจะเยียวยาทั้ง ทุกจังหวัดทั่วประเทศนักข่าวที่วิเคราะห์ข่าวเก่งไม่กล้าฟันธง <laughs> นี่เรื่องจริงครับไม่มีใครกล้าออกมาเปิดเผยว่า วิเคราะห์ข่าวนักวิเคราะห์ข่าวไม่กล้าวิเคราะห์ว่าเอาเขาจะเยียวยาแค่10จังหวัดนะไม่กล้าพูดเลยนะไม่กล้าพูดว่าอย่างนี้ หรือจะกล้าพูดว่ารัฐบาลคาดการณ์ว่ารัฐบาลจะเยียวยา ทั้งประเทศคนคาดการณ์แบบนี้ก็ยังไม่กล้าคาดการณ์เลยครับเพราะตอนนี้เขาไม่รู้ว่ารัฐบาลคิดอะไรอยู่ ไม่ทราบเลยแล้วก็ไม่มีใครกล้าเดา คือถ้าใครเดา เสียของไปเลย คือถ้าเดาแล้วมันผิด เดาแล้วผิดหรือว่าคาดการณ์ให้ประชาชนฟังข่าวทางบ้านผิดพรุ่งนี้คุณเสียศรัทธาทันที ยกตัวอย่างช่องตองวันผมเราก็ไม่เดาเราก็ไม่คาดเดาว่ารัฐบาลจะเยียวยา10จังหวัดหรือเปล่าหรือว่าจะเยียวยาทั้งประเทศไม่เดานะครับคือถ้าเดาเราไปนี่เรา เสียของเลย เราไม่กล้าเลยเพราะว่ามันไม่มีข้อมูล ที่จะไป ไม่มีใครไปล่วงรู้ว่ารัฐบาลคิดอะไรอยู่ตอนนี้ รัฐบาลคิดว่าจะเยียวยา10จังหวัดหรือเปล่าหรือรัฐบาลจะเยียวยาทั้งประเทศรูปแบบเยียวยาจะเอายังไง ตอนนี้ นักข่าวไม่เห็น คือไม่รู้ทางเลยว่ารัฐบาล จะคิดยังไงอยู่ นะครับ ของเราเนี่ยก็เป็นสื่อ โซเชียลชนิดหนึ่งก็ไม่ได้เก่งกาจเรื่องข่าวสารอะไรมากมายถ้าจะไปออกความคิดเห็นหรือว่าจะไปวิเคราะห์ล่วงหน้าว่าจะเยียวยา10 จังหวัดเท่านั้นแหละไม่เยียวยาทั้งประเทศหรอกก็ไม่กล้าพูดนะครับไม่กล้าพูด หรือบอกว่ารัฐบาลจะเยียวยาทั้งประเทศเลยก็ไม่กล้าพูดพูดไปเสียเลยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้มันจะออกมาตรงกับที่เราวิเคราะห์หรือเปล่ามันไม่ทราบ เพราะตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่ารัฐบาลคิดอะไร ไม่มีใครเดาออก เพราะฉะนั้นเรื่องการเยียวยาจะออกหัวหรือออกก้อยต้องรอฟังรัฐบาลพรุ่งนี้เท่านั้น คำว่าออกหัวก็คือพี่น้องประชาชนต้องการ พี่น้องประชาชนต้องการให้เยียวยาทั่วประเทศไปเลยนอกจากจะเยียวยาทั่วประเทศแล้วสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการก็คือขอเป็นเงินสด นอกจากนั้นพี่น้องประชาชนยังต้องการมาตรการช่วยหน่อย พวกที่ติดค่างวดโน่นนี่นั่นงวดรถอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขายังเก็บไปเรื่อยๆนั่นน่ะงวดต่างๆเนี่ยแต่คนที่ติดค่างวดรถไม่มีรายได้พอจ่ายนี่ทำไง รัฐบาลคิดถึงจุดนี้หรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ รัฐบาลจะมีมาตรการอะไรมาช่วยผู้ที่ผ่อนนั่นผ่อนนี่ นะ ไฟแนนซ์นะ แบบนี้รัฐบาลคิดออกไหมจะช่วยกลุ่มนี้ยังไงรัฐบาลคิดออกหรือเปล่าไม่มีใครกล้าเดานะครับ ก็สรุปสั้นๆว่าพรุ่งนี้ฟังพร้อมกันหลังประชุมครม.เขาก็จะมีการแถลงข่าวเรื่อง มาตรการเยียวยา ส่วนมาตรการเยียวยาเนี่ยเราน่าจะเดาออก ว่า มติครม.พรุ่งนี้เนี่ยยังไม่ใช่การเยียวยา เลย มติครม.จะพูดแต่ชื่อเยียวยาให้เฉยว่าจะชื่อเยียวยาเนี่ยชื่ออะไร ส่วนจะเยียวยาใครยังไงเท่าไหร่ ต้องครม.ต้องส่งเรื่องกลับไปยังให้หน่วยงานเอาไปคิดมาตรการเสร็จแล้วเสนอเข้าที่ประชุมครม.เพื่ออนุมัติอีกครั้งพรุ่งนี้น่าจะเป็นการ ประชุมครม.และมีมติ เห็นชอบในหลักการไว้ก่อนให้เยียวยาทำนองนี้ส่วนอนุมัติการเยียวยาต้องเสนอไปอีกไปทำเรื่องละเอียดมาอีกครั้ง ไปทำเรื่องละเอียดมาอีกครั้งแล้วก็เสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการการกองโครงการการใช้เงินกู้เห็นชอบ ในความเหมาะสมเสร็จแล้วก็ต้องนำเสนอที่ประชุมครม.เพื่ออนุมัติการเยียวยาอีกครั้งกว่าจะเยียวยาได้จริงใช้เวลาอีก นานครับคิดว่านานแต่พรุ่งนี้จะเป็นชื่อเฉยๆว่าเห็นชอบ อันนี้เราพอเดาได้เลยเรากล้าฟันธงเลยว่าพรุ่งนี้จะเห็นชอบในหลักการว่าจะเยียวยาอย่างนั้นอย่างนี้นะเป็นการเห็นชอบ ส่วนมาตรการจริงๆต้องเสนอเข้าที่ประชุม อีกครั้ง เสนอครม.อนุมัติงบประมาณอนุมัติอีกครั้ง อนุมัติเยียวยาอะไรยังไงอีกครั้งมีครับแบบนั้นมี นะ กล้าฟันธงตรงที่ว่าอนุมัติในหลักการไว้ก่อนว่าให้เยียวยา แต่จะเป็น10 จังหวัดหรือทั่วประเทศไม่กล้าพูด นี่แหละครับคือสิ่งที่คุยกันก่อนนอนคืนวันนี้นะครับท่านผู้ชมที่ คุยกันหรือว่าฟังเราเป็นประจำหรือว่าคอมเมนต์กันมาอยู่เรื่อยๆก็คงจะพอ เข้าอกเข้าใจคนที่เอาเรื่องราวมาเล่าให้ฟังและมาคุยคืนวันนี้นะครับ คือรัฐบาลตอนนี้คิดอะไรอยู่ไม่มีใครเดาออกครับก็เมื่อไม่มีใครเดาออกก็รอฟังหลังที่ประชุมครม.ประชุมในวันพรุ่งนี้ ช่วงบ่ายๆน่าจะมีข่าว ส่วนจะข่าวแบบ ออกหัวคือเยียวยาทั้งประเทศ หรือจะออกก้อยเยียวยาเฉพาะ10 จังหวัด ก็พรุ่งนี้รู้ครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับขอให้ทุกคนทุกท่านสมหวังขอให้ออกหัวครับ สวัสดีครับ